เคสที่หนึ่ง ลูกพีช ประวัติครอบครัว ลูกพีชเป็นเด็กที่มีลักษณะเด็กกรี๊ด แม่ของลูกพีชทำงานเป็นผู้จัดการกองถ่ายละคร คุณพ่อเสียตั้งแต่พีชยังรู้ความ โมต้องออกกองไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงลูก ลูกพีชอยู่กับตาและยายที่เลี้ยงหลานตามใจ อยากได้อะไรก็ให้หมดทุกอย่าง ยิ่งกรี๊ดตายายก็ยิ่งตามใจ เด็กก็ยิ่งเรียกร้อง จนโมทนไม่ได้พาลูกเข้าโครงการทรายต้องทำ การประสานการเลี้ยงดูปรับความเข้าใจให้โมและพ่อแม่ พฤติกรรม เป็นเด็กที่มีลักษณะเด็กกรี๊ด เวลาไม่ได้ดั่งใจก็จะกรี๊ด เรียกร้องความสนใจ มีอาการเอาแต่ใจ อิทธิพลทางสังคม โมแม่ของลูกพีชทำงานเป็นผู้จัดการกองถ่ายละคร คุณพ่อเสียตั้งแต่พีชยังรู้ความ โมต้องออกกองไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงลูก ลูกพีชอยู่กับตาและยายที่เลี้ยงลูกตามใจ ผลกระทบที่เกิดขึ้น กลายเป็นเด็กที่มีปัญหาการควบคุมอารมณ์ จนกลายเป็นเด็กที่เอาแต่ใจ ทำให้เข้าสังคมได้ยาก อาจจะส่งผลกระทบในวัยผู้ใหญ่ แนวทางการช่วยเหลือ เปลี่ยนแปลงการเลี้ยงดู และลดการตามใจให้น้อยลงทีละนิด โดยการกำหนดขอบเขตให้อย่างเหมาะสมตามลำดับ และอย่างมาก ถ้าหากเป็นหนักจนไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แนะนำให้เข้าศูนย์บำบัด
เคสที่สอง ใบพัด ประวัติครอบครัวของใบพัด พ่อแม่เสียชีวิต โดยพ่อเป็นคนที่มีฐานะดี เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ โดยหลายแห่งในกรุงเทพ เมื่อพ่อได้เสียชีวิต มรดกทุกอย่างก็ได้ตกเป็นของใบพัด พฤติกรรมของใบพัดคือ ชอบเล่นคนเดียว ชอบพูดคนเดียว ชอบพูดอะไรซ้ำๆย้ำๆ โดยไม่มีปฏิสัมพันธ์ ชอบใช้ภาษาแปลกๆ ไม่กล้าที่จะสบตากับผู้อื่น โดยรวมแล้วใบพัดมีอาการออทิสติกทำให้ใบพัดเป็นตัวประหลาดในสังคม อิทธิพลทางสังคมที่เกี่ยวข้อง ครอบครัวใบพัดไม่รู้ว่าใบพัดนั้นเป็นออทิสติก จนทำให้ใบพัดเข้าจากเข้าสังคมไม่ได้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือทำให้ใบพัดนั้นเข้ากับใครไม่ได้ จนกลายเป็นคนที่เก็บตัว แนวทางการช่วยเหลือ จริงๆแล้วการดูแลการรักษาเด็กออทิสติกเนี่ย ควรดูแล สองถึงสาม ขวบ สิ่งที่ต้องทำคือการกระตุ้นการพัฒนาในทักษะต่างๆ เช่น ทักษะการพูด การเข้าสังคม การดูแลตัวเอง และการเข้าสังคม เพราะเด็กออทิสติกนั้นมีปัญหาใหญ่ในการเข้าสังคมและการใช้ชีวิตในสังคม เด็กกลุ่มนี้มีโลกส่วนตัวสูงและมีโลกจินตนาการเป็นของตัวเองที่สร้างขึ้นมา
เคสที่สามบุ๊กประวัติบุ๊กเป็นเด็กที่มีอาการติดเกมอย่างรุนแรงถึงขั้นไม่ไปโรงเรียนไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนและเข้าสังคมไม่เป็นครอบครัวก็ห่างเหินโดยที่แม่ไปทำงานที่สหรัฐอเมริกาโดยอาศัยอยู่กับคุณพ่อเพียงลำพังซึ่งพ่อก็ยุ่งกับกับการทำงานตลอดเวลาไม่มีเวลาได้ดูแลลูกถึงขั้นทิ้งให้ลูกเล่นเกมจนมีอาการติดเกมหนักและมีปัญหาในบางครั้งพฤติกรรม บุ๊กมีอาการ gaming addiction ถึงขั้นไม่ยอมมาเรียน ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนเข้าสังคมไม่เป็น เพราะมัวแต่เล่นเกมอย่างบ้าคลั่ง จนทำให้มีผลกระทบต่อการเรียนทำให้เรียนแย่ทำให้เกือบสอบตก อิทธิพลทางสังคม ครอบครัวของบุ๊กเป็นครอบครัวที่มีความห่างเหิน แม่ตัดสินใจไปทำงานที่ร้านอาหารในต่างประเทศ บุ๊กอยู่พ่อที่วันๆเอาแต่ทำงาน อยู่กับพ่อที่วันๆเอาแต่ทำงาน และเลี้ยงเขาด้วยการซื้อคอมพิวเตอร์ให้เล่นเกม เลี้ยงลูกด้วยเกมจนลูกมีอาการแอร์ gaming addiction ขั้นรุนแรง ผลกระทบ มีอาการเล่นเกมอย่างบ้าคลั่งไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน เข้าสังคมไม่เป็น ผลการเรียนแย่ ควบคุมอารมณ์ในการเล่นเกมไม่ได้ และส่งผลต่อการใช้ชีวิตจริง แบ่งเวลาเล่นไม่ถูก แนวทางการช่วยเหลือ แบ่งเวลาเล่นเกมของบุ๊กให้น้อยลงเหลือวันละสองครั้ง ต่อวันและออกไปเจอคนข้างนอกและออกกำลังกาย และใช้ชีวิตกับคนภายนอกภายในครอบครัวมากขึ้น
เคสที่สี่ ไออุ่น หนึ่ง ประวัติไออุ่นพ่อแม่แยกทางกัน โดยพ่อกับแม่จะแบ่งกันเลี้ยง สามวัน ไออุ่นจะอยู่กับแม่สี่วัน พ่อฐานะดีมีธุรกิจส่วนตัว สอง พฤติกรรม ไออุ่นมีความสับสนทางเพศ ไม่รู้ตัวว่าตนตนเองควรจะเป็นเพศไหนดี จึงทำให้กลายเป็นเด็กที่มีปม สาม ผลกระทบ การที่ไออุ่นไม่ที่ไออุ่นต้องไปขอเงินพ่อมาให้แม่และการที่แม่ไม่ประสบความสำเร็จทำให้ไออุ่นไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง และเกลียดและเกลียดเพศหญิงรวมให้ไออุ่นเลือกเพศที่จะเป็นไม่ได้เนื่องจากสภาวะแวดล้อมต่างรอบตัว สี่ อิทธิพล อิทธิพลทางสังคม ปัญหาใหญ่ของไออุ่นคือ แม่ของไออุ่นไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะทำธุรกิจแล้วล้มเหลวอยู่เสมอ และแม่ของไออุ่นจะถูกต่อว่า ถูกถูกต่อว่าโดนดูถูก อยู่เป็นประจำ ไออุ่นต้องไปขอขอเงินพ่อมาให้แม่ ห้า แนวทางการช่วยเหลือ โดยปกติแล้วเบี่ยงเบนทางเพศนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนตอนอายุ สี่ถึงห้า ขวบในเคสของไออุ่น เป็นสิ่งต้องทำต้องทำคือ การเข้าใจการและการชื่นชม ในตัวเด็ก ให้เด็กเห็นคุณค่าของตนเอง แม้ว่าจะมีเพศที่หลากหลายก็ตาม
เคสที่ห้า วี หนึ่ง ประวัติ วี แต่ในห้องมีหลาย วี เพื่อนเลยตั้งชื่อว่า วี หนึ่ง เพราะสอบได้ที่หนึ่งตลอด เป็นเด็กหญิงที่ดูเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบทุกอย่าง เรียนเก่งครอบครัวดี มีผลการเรียนดีเยี่ยม ปัญหาเดียวที่ วี หนึ่ง มีคือต้องการเป็นที่หนึ่งตลอดและแพ้ใครไม่ได้ ทำให้กดดันตัวเองตลอดเวลาทั้งเรื่องการเรียนกีฬา ทำทุกอย่างต้องดีที่สุดความเทียบกับรุ่นพี่ในตำนานพี่ปุณที่มีเรื่องเล่าพี่ปุณกระโดดตึกฆ่าตัวตาย พฤติกรรมของ วี หนึ่ง ก็คือเวลาที่ วี มีความกดดันหรือเครียดมากๆ ก็จะเกินอาการมือเกิดอาการมือจิกหรือชักเกร็งซึ่งมาจากการที่เธอเป็นโรค perfect อิทธิพลคือการที่ วี ต้อง แบกความหวังของครอบครัวไว้ทำให้ วี กลายเป็นเด็กที่ perfect ในทุกๆอย่าง การคาดหวังของสังคมและการแข่งขัน การรู้จักแพ้ทำให้ส่งผลโดยตรง ผลกระทบคือทำให้ วี กลายเป็นเด็กที่ต้องการความสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิดพลาดไม่ได้ แพ้ไม่ได้ ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็ต้องให้ได้ตามที่หวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำเร็จตามเป้าหมายก็จะทำให้เด็กไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง และรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า แนวทางการช่วยเหลือในเคสสิ่งที่ทำได้ก็คือการฝึกให้เด็กปล่อยวาง และเรียนรู้ว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีโอกาสให้หายใจเข้าลึกๆ ไม่ให้เด็ก ไม่ให้เด็ก เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร มีอาการหนักให้เด็กไป ถ้ามีอาการหนักให้เด็กไปพบจิตแพทย์